อ่าความเย็น ก็คงจะคงอยู่ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับผม ถ้าเราใส่เกลือเยอะนะครับผมมันก็จะ อ่าทำให้น้ำแข็งละลายช้า เราเอา อ่าถาดมาลองนี้นะครับเราเรามาดูไอติมที่ปั้นได้ครับผม นะ จะเป็นไอติมหรือเปล่า ครับ นี่ครับผม ไอศครีมของเรา อ่า แล้วก็เราต้องเตรียมใส่ห้างเร็วๆนะครับอย่าปล่อยให้นานนะครับเดี๋ยวไอติมละลายลองชิมดูกันครับผม อ่าอร่อยครับ อืมแค่นี้ครับผมต่อจากนั้นเมื่อปั่นไอศครีมเสร็จเป็นไอศครีมแล้วนะครับ ก็เอาไม้พายนะครับผม ไอศครีมลงทั่งแล้วก็ไม้พาย ปาดขึ้นมาอย่างนี้เพื่อให้ไอศครีมเย็น